สาม port เห็นไหม นี่ตัวนี้เป็นรายการที่แสดงการเปิดปิดสาม port นะครับสามช่อง นะครับ อ่ามันลบไม่ออก อ่าโอเคนะมาดูรายการแสดงการเปิดปิดสาม port ครับมาดูว่ามีอะไรบ้าง อ่าเส้นที่หนึ่งนี่อันนี้คือเส้นอะไรครับ
ของศูนย์ไตบน
บี ที ดี ซี โอเคนะนี่คือเส้นก่อนศูนย์ไตบนเกิดอะไรขึ้น
Intake
Intake port open เห็นป่ะ
Open ไอ ดี
คือเส้นนี้ ถ้าเป็นรูปคือรูปไหน ตัวนี้เส้นนี้เป็นเป็นรูปไหนครับ
เอ่อ
อ่ารูป ซ้ายหรือขวา อ่าตัวนี้จะเป็นรูปซ้ายบน
ซ้ายบนตรงนี้ Intake Port
เขียนยัง เห็นกระโปรงสูบเปิดช่องไอดีไงนั่นคือแหล่งก่อนศูนย์ไตบน เห็นนะเนี่ยตัวละเส้นเนี่ยนะเส้นนี้นะตำแหน่งก่อนศูนย์บน เห็นไหมนี่ intake port open คือเส้นนี้ เห็นไหมเพราะฉะนั้นช่องส่ง ไอ ดี เอ้ยไม่ใช่ช่องส่ง ไอ ดี ช่อง ไอ ดี จะเปิดตำแหน่งก่อนศูนย์ไตบน นะครับอ่าต่อไปนะโอเคนะนี่เส้นนี้นะอันนี้คือรูปบนด้านซ้าย เห็นไหมครับนะช่อง ไอ ดี เปิดนะครับเห็นไหม นะครับอ่าต่อไป top dead center นี่คือตำแหน่งศูนย์ไตบน โอเคคือจุดที่ลูกสูบนะครับดัน ไอ ดี ขึ้นไปอยู่ในตัว chamber ในห้องเผาไหม้ โอเคนะครับเนี่ยนะดันขึ้นไปแต่หัวเทียนจุดประกายไฟก่อนศูนย์ไตบนเสมอ มันจะไม่จุดตำแหน่งนี้ มันจุดก่อนเหมือนกันเลยเหมือนที่สี่วานะ โอเคนะมันจุดตำแหน่งก่อนศูนย์ไตบนเล็กน้อย องศาแล้วแต่รุ่นว่ามันจุดก่อนเท่าไหร่ นะครับ อ่าต่อไป นี่ เห็นนะเส้นอะไรครับ หลังศูนย์ไตบน โอเคนะหลังศูนย์ไตบนนะครับเกิดอะไรขึ้น intake valve close เห็นไหมครับนี่หลังศูนย์ไตบนนะ นี่นะครับช่อง ไอ ดี เป็นไงถูกปิด นะหลังศูนย์ไตบน โอเคนะช่อง ไอ ดี ถูกปิดนะครับอ่าตัวนี้ถ้าเป็นสมรูปคือรูปไหน
ก็บนขวา
อ่า
อ๋อ
บนขวาเห็นไหมครับ
บนขวา ดาวสโต
โอเคนะเนี่ยบนขวานะ นะลูกสูบเลื่อนที่ลงไปปิดอ่านะ intake port เพราะนั้น สังเกตนะครับ อ่าระหว่างเส้นก่อนศูนย์ไตบนนี่เห็นยังมันจะมีสองช่วงเห็นไหมครับ อันนี้ suction คือช่วงอะไร
ดูด
อ่านี่คือใต้ลูกสูบจำไว้นะนี่ suction นะ โอเคนะนี่ช่วงดูดอยู่ใต้ลูกสูบ โอเคนะโซนนี้คือช่วงด้านบนเห็นไหมนี่คือช่วงอัดเห็นไหมครับนี่คือบนลูกสูบนะ เห็นไหมนี่นี่ใต้ลูกสูบเห็นไหมนี่บนนะด้านบน นะครับเพราะตัวนี้ก็เป็นเสมือนรูปที่อยู่ทางด้านบนซ้าย suction คือตั้งแต่อะไรครับตั้งแต่ intake port open เลยนี่ช่วง suction โอเคนะข้างล่างเป็นไงดูดเข้าไปข้างบนก็อัดเข้าไปเห็นไหมครับ และนี่คือด้านล่างด้านบนนะถ้าเป็นเสมือนรูป นะเพราะฉะนั้นตำแหน่งก่อนศูนย์บนจนถึงศูนย์บนเนี่ยนั่นคือช่วงอะไรครับรูปบนด้านซ้าย เข้าใจไหมครับบนด้านซ้าย นะอ่ะเจอใช่ไหมอ่าโอเคนะรูปบนด้านซ้ายนะลูกสูบเปิดช่อง ไอ ดี ด้านล่างก็ suction ดูดไอ้ข้างบนก็อัดเข้าไป โอเคนะตนฝากเคลื่อนที่ขึ้นไปเรื่อยใช่ไหมก่อนถึงศูนย์บนปั้งหัวเทียนจุดเลยฟู นะจุดไกลไฟ นะตำแหน่งก่อนศูนย์บนเหมือนกันเลยหัวเทียนจะไม่เป็นตำแหน่งศูนย์บนนะครับ เราให้เป็นเครื่องยนต์ประเภทไหนก็ตามสองวัตต์สี่วัตต์เหมือนกัน เพราะมันจะใช้ระยะเวลาการเลยครับในการเผาโอเคนะ เรียกการเผาอ่ะหัวเทียนตรงนี้มันจุดตำแหน่งนี้ หัวเทียนจุดเส้นนี้นะ นี่เส้นนี้หัวเทียนจุดประกายไฟนะครับเพราะก่อนถึงสุดบนเล็กน้อยข้างบนหัวเทียนแล้วจุดประกายไฟข้างล่างก็ยังเป็นไงอยู่ยัง suction อยู่นะ เห็นไหมใต้ลูกสูบอ่ะเห็นไหมครับยัง suction อยู่ นะครับเพราะด้านล่างดูนะครับ อ่ายังเป็นช่วงดูดอยู่เพราะลูกสูบยังไม่เคลื่อนที่ลงไปปิดช่องไอดีนี่ข้างบนก็เริ่มเป็นไงเริ่มเผาอ่ะนะ เห็นไหมเมื่อเริ่มเผาปั๊บก็คือเส้นโค้งที่วิ่งไปด้านนู้นอ่ะ เริ่มเผาไปเรื่อยนะเริ่มเผาเรื่อยจนหมดตำแหน่งอะไรครับ อ่าตำแหน่งที่ลูกสูบเป็นไง นะครับเลยศูนย์ใต้บนมา นี่คือช่วงที่มันให้ network ลงมาแล้วปั้งให้ network ลงมา โอเคนะเห็นนะนี่ช่วงให้พลังงานนะช่วงนี้เองนะเพราะช่วงนี้คือช่วง delay ความล่าช้าในการจุดระเบิดคือเชื้อเพลิงติดแล้วลามลามไปลามไปเรื่อยจนหมดในตำแหน่งอะไรเหมือนกันหลังศูนย์ใต้บนนะเห็นไหม เพราะเชื้อเพลิงเวลาที่มันจุดเนี่ยมันจะจุดก่อนจุดบนนิดหนึ่งแล้วมันจะหมดก็ต่อเมื่อเลยศูนย์บนแล้ว ลูกสูบจะรอแรงกระแทกแล้วลงต่อเลย นะเพราะก้านเนี่ยมันจะรอขาลงอยู่แล้วเข้าใจไหมครับหรือแรงดันระเบิดหมดเมื่อไหร่ปั๊บมันดันส่งต่อเลย นะเพราะนั้นนี่คือช่วงให้พลังงาน นี่นะ combustion หรือ power stroke ในช่วงนี้ โอเคนะให้พลังงานตอนนี้ก็เป็นรูปไหนละ รูปไหนครับ network
Combustion.
อ่าลูกบนด้านขวา เห็นไหม นะช่วงมันให้พลังงาน เห็นนะครับ พอลูกบนด้านขวานี่คือมาถึงไหนแล้ว มันมาถึงเส้นก่อนศูนย์ไตล่างเส้นที่หนึ่งเห็นยัง เห็นนะมาเส้นนี้นะเห็นนะลูกบนด้านขวานะครับ นั่นคือสิ้นสุดการส่งพลังงานแล้วไงมาถึงเส้นก่อนศูนย์ล่างเส้นที่สองไอ้เส้นแรก โอเคนะเพราะก่อนศูนย์ล่างนี้จะมีสองเส้น หนึ่ง สองเห็นนะครับนี่ในสองเส้น หลังศูนย์ล่างก็มีสองเส้นเหมือนกัน เส้นที่หนึ่งเส้นที่สองเห็นไหมครับ แล้วจะมีสองเส้น แต่เส้นสังเกตตอนนี้นะครับ อ่านะครับ exhaust port นะ open เห็นไหม เห็นไหมนี่ช่องไอดีไอช่องไอเสียเปิดนี่คือช่วงที่ไอเสียเป็นไง ไอเสียออกเองเห็นไหม เห็นไหมในช่วงที่ไอเสียมันออก โอเคนะมีไอเสียออกเองนะเห็นไหมไอเสียออกเอง เพราะอะไรครับ Escape Engine Port Open เพราะช่วงนี้ช่องส่ง ไอ ดี เปิดหรือยังยังไม่เปิดไง มันจะมีขอบนิดนึงนะ สังเกตจะมีขอบนิดนึงนะครับเพราะระหว่างพอร์ตไอเสียกับช่องส่ง ไอ ดี เนี่ย นะมันจะไม่อยู่แนวเดียวกันเนี่ยนะมันต้องเปิดช่องไอเสียก่อนแล้วถึงจะเปิดช่องส่ง ไอ ดี ไง นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้คือช่วงที่ไอเสียออกไปเอง เพราะฉะนั้นในช่วงไอเสียออกไปเองนะครับอันนี้เป็นรูปไหนละ อ่าล่างขวาแล้วนะ โอเคนะแต่มันเป็นรูปที่ก่อนล่างขวานิดนึงเพราะอะไรครับ เพราะล่างขวาเนี่ยอะไรเปิดแล้ว
E ไอดี
ช่องส่ง ไอ ดี เปิดแล้วมันจะมานี่แล้วไง
Transfer
เออ transfer port เปิดแล้วไงเนี่ยมาถึงเส้นนี้แล้วแต่จริงก่อนจะมาถึงเส้นนี้ มันจะเลยเส้นนี้มานิดนึงนะไหมครับ
เริ่มเปิดแล้ว
เออใช่ระยะห่างในระหว่างสองพอร์ตนี้ไง นะจะมี gap ไงระยะห่างระหว่างสองพอร์ตนี้ เห็นนะเพราะสูบเราจะคือที่ลงสิ้นสุดการส่งงานเนี่ยโอเคนะหัวสูบเนี่ย นะครับ สังเกตนะมันเสมอแล้วต่อไปลงต่อปั๊บมันจะเริ่มเปิดแล้วไงเพราะฉะนั้นเมื่อใดที่เริ่มเปิดช่องไอเสียเมื่อไหร่ ไอเสียก็จะระบายออกไปเองระบายไปเองจนมันลงมาอีกระดับหนึ่งมันจะเปิดอะไรต่อครับ เปิดช่องส่ง ไอ ดี เนี่ยตัว Safe Engine Port Open คือช่องส่ง ไอ ดี แหละ เมื่อใดเปิด รู้สึกที่มาตำแหน่ง ก่อนสุดเส้นสองปั๊บอ่า คราวนี้แหละ เห็นไหม ไอ ดี กายเสียมันจะออกไปด้วยกันเห็นไหม เข้าใจไหมฮะตัวนี้เป็นรูปไหนจริงๆแล้วเป็นรูป
ขวาล่าง
เออตอนนี้มาขวาล่างแล้วเพราะอะไรครับนี่คือแลบแล้วไง เนี่ยพอที่สูบเปิดช่องอะไรครับมันเปิดช่องส่งไอดีแล้วเห็นไหม ช่วงนี้เขาเรียกช่วง เห็นนะครับเนี่ยฮะส่งไอดีเนี่ย safe engine เนี่ยส่งไอดีขึ้นไปข้างบนแล้วมันจะออกไปพร้อมอะไรครับ พร้อมกับไอเสียด้วยเห็นไหม exhaust เนี่ยคือไอเสีย เห็นไหมนี่มันออกไปพร้อมกันเลยเนี่ยนะ เนี่ยออกไปด้วยกันออกไปด้วยกันออกไปเรื่อยเลยนะเดี๋ยวสูบขึ้นที่ขึ้นแต่ยังไม่ปิดเลยนะ ช่วงขึ้นก็ยังส่งไอดีเข้าไปอยู่นะเห็นไหมสูบขึ้นที่ขึ้นไม่ส่งไอดีออกไปด้วยกันด้วยกันอยู่เพราะเสียยังไม่ปิดนี่ ใช่ครับมันจะดันขึ้นไปเนี่ยไล่ออกไปทั้งสองตัวเลยน้ำมันกับอากาศกับแก๊สเนี่ยออกไปด้วยกัน นะตัวที่สูบเคลื่อนที่ เลยตำแหน่งศูนย์ล่างมาเส้นที่หนึ่ง โอเคนะเลยศูนย์ล่างมาเส้นหนึ่งเกิดอะไรขึ้นครับตัว slip engine นะครับอ่านี่คือการส่งไอดีเป็นไงสิ้นสุดการส่งไอดีแล้ว โอเคนะครับ นะพอสูบขึ้นที่ขึ้นปิดอะไรครับปิดช่องส่งไอดี โอเคนะเนี่ยปิดช่องส่งไอดีสังเกตนะครับ แล้วช่องไอเสียนะปิดหรือยังอ่ะยังมันมีแก๊ปอีกแล้วเห็นไหม เห็นไหมมีแก๊ปตรงนี้อยู่เห็นไหมครับ และช่วงนี้มันออกแบบมาไล่ไอเสียตกค้างเหมือนกันเลยเนี่ยคือไล่เสียตกค้าง เห็นไหมลูกสูบขึ้นแต่มันปิดช่องส่งไอดีแล้วมันจะดันส่วนหนึ่งนะเนี่ยดันไอดีข้างใต้เนี่ยให้เป็นไงให้กระจกขึ้นไปเพื่อจะได้เสียเป็นควันเนี่ยออกไปอีกหน่อยหนึ่ง โอเคนะครับนี่คือไล่ไอดีส่วนเกินเสียตกค้างอยู่ลอยๆอยู่เนี่ยเฮ้ยออกไปนะหน่อยหนึ่ง หลังจากนั้นมันก็ขึ้นที่ต่อมาถึงเส้นหลังสู่ด้านล่างเส้นที่สอง เห็นไหมลูกสูบปิดเลยครับ
ปิดพอร์ตไอซี
อ่าปิดช่องไอเสีย
ปิดช่องไอ
ตอนนี้มาลูกไหนแล้วนั่นการเริ่มต้นการอัดอีกรอบหนึ่งนะเห็นไหม ตอนนี้มาลูกไหน
ซ้าย ซ้ายล่างครับ
อ่ามาซ้ายล่าง เห็นยังตอนนี้มาซ้ายล่างแล้วนะเพราะอะไรครับรู้สึกก็ที่ขึ้นไง เห็นไหมครับ นะปิดทั้งช่องส่งดีปิดช่องส่งไอเสีย แล้วปิดไฟด้วยพอร์ต
พอร์ตไอดี
ไอดีด้วยเห็นไหม นี่คือช่วงการเริ่มต้นการอัดใหม่รอบหนึ่ง เห็นไหมนี่เส้นนี้เห็นไหมครับ เริ่มการอัดเพราะฉะนั้นนี่คือ น้ำมันอากาศหรือส่วนผสมที่เหลือ จากการส่งของตัว safe engine เนี่ยนี่ที่เหลือนะ เออครับนี่คือน้ำมันอากาศที่เหลือจากนี่ที่มันส่งขึ้นมาเนี่ยส่วนหนึ่งออกไปไปเสียอีกส่วนหนึ่งก็ไปไล่เสียที่ตกค้าง นี่คือที่เหลือจากตรงนี้นะ โอเคนะที่เหลือจากการส่งเนี่ยนะการส่ง ไอ ดี ขึ้นไปเนี่ยจากช่องส่ง ไอ ดี นี่คือส่วนที่เหลือนะ ไอ ดี ที่เอาไปใช้งานในรอบต่อไป เพราะทุกรอบของสองจังหวะเนี่ย จะมี ไอ ดี ที่เหลือจากตรงนี้ ให้เราสามารถใช้งานได้ทุกรอบที่โยนมันรันอยู่ เข้าใจครับนี่คือส่วนที่เหลือจากการส่งมันและส่งขึ้นไปข้างบน โอเคนะตอนนี้ก็มารูปทางด้านล่างขวาแล้วเห็นไหมไปล่างซ้าย เห็นนะเริ่มต้นการ compression ไงการอัดใหม่ เข้าใจครับเพราะฉะนั้นลูกสูบก็ทำไงล่ะมันจะขึ้นที่ขึ้นไปต่อเห็นไหม ขึ้นไปเรื่อยจนถึงรูปบนซ้ายเห็นไหมครับ
อินเทค
ใต้ลูกสูบนะครับเปิดช่อง
โอ
ไอ ดี เห็นไหมใต้ลูกสูบเปิดช่อง ไอ ดี ใหม่แล้วตอนนี้มาบนซ้ายแล้วเห็นไหม นะเปิดช่องส่ง ไอ ดี ปั๊บ ไอ ดี ก็เริ่มเข้ามานะครับถูกดูดเข้ามานี่ suction คือดูด ดูดเข้ามาใต้เลยครับอ่าใต้ลูกสูบใหม่ ข้างบนก็เป็นไงอัดเข้าไปใช่ไหม ข้างบนก็อัดเข้าไปข้างล่างก็ดูดเข้ามานะครับไปถึงเส้น ก่อนศูนย์ไตบน ใช่ครับ ด้านบนลูกสูบก็เริ่มจุดประกายไฟจากหัวเทียนจุดประกายไฟเริ่มลุกไหม้แล้วลามไอ้ข้างล่างปิดหรือยังล่ะยังไม่ปิดก็ยัง suction อยู่ไงเนี่ยว่า เห็นยังดูดเข้ามาอยู่ครับดูดเข้ามานะจนถึงเส้น หลัง นะศูนย์ไตบนเมื่อไหร่ดีเลย์หมด และสิ้นสุดของการดูด เห็นไหมนี่สุดการดูดแล้ว ต่อไปเครื่องดัน ดันในสุดก็ที่ลง นะครับแต่ว่าขึ้นที่ลงเนี่ยมันก็อัดไอดีภายในห้องเพาเหวี่ยงด้านใต้ลูกสูบด้วยโอเคนะครับแล้วมันลงเนี่ยพลังงานที่ได้ มันจะไปใช้สองอย่างเลยหนึ่งคือเอามาใช้ในผ่านก้านผ่านเพาเหวี่ยงเอาไปใช้งานภายนอก นะสองคือเอาไปอัดเห็นไหม เอาไปอัดไอดีภายในห้องเหวี่ยงให้เกิดแรงดันและอุณหภูมิสูง ทำให้เบนซินกลายเป็นก๊าซโซลีน เพราะส่วนที่ส่งขึ้นไปบนนะไม่ใช่น้ำมันนะไม่ใช่ของเหลวนะที่ไปส่งไปเจ้าส่งไอดีขึ้นไปเนี่ยมันเป็น กลิ่นของเบนซินนะนะว่า กลิ่นเบนซินนี่แก๊สโซลีนเบนซินมองเห็นเป็นเป็นน้ำแต่กลิ่นมันน่ะนั่นคือแก๊สโซลีนมาจากไอของน้ำมันเบนซิน เบนซินเราติดติดไฟที่ไหน มันติดที่กลิ่นนะไม่ติดที่น้ำนะ แอล พี จี ติดที่ไหน ติดที่กลิ่นเหมือนกันไม่ติดที่น้ำในแช็คนะ เข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าแก๊สบ้านเรารั่วเนี่ยเราได้กลิ่นเมื่อไหร่ห้ามทำประกายไฟห้ามกดสวิตช์เปิดปิดนะ เพราะทุกครั้งที่การเปิดสวิตช์ไฟบ้านจะมีการอาร์ค เข้าใจไหมครับห้ามกดสวิตช์ทุกชนิดไม่เป็นพัดลมช่วยเป่าให้ออกไปเลยไม่ต้องเลยเปิดหน้าต่างอย่างเดียวให้ลมภายนอกมันพาออกไป ถ้ามีประกายไฟเมื่อไหร่ปั๊บมันติดเลยนะเพราะมันติดที่กลิ่นไม่ติดที่น้ำ เบนซินเหมือนกันนะ ที่เราได้กินน้ำมันที่ฉุนนั่นแหละติดไฟมันติดไฟได้ แต่น้ำมันไม่ติด เพราะเบนซินถ้าเทใส่ถาด เอาไฟแช็กลนข้างใต้มันมันไม่ติดนะเนี่ยไอ้ขีดแต่จุดแล้วตุ้มในน้ำมันดับแต่ถ้าเป็นอังผิวอ่ะมันจะพรึบเลย เห็นไหมเพราะไอที่ไปส่งขึ้นไปจากตัวเนี้ยมันไม่ใช่น้ำนะไม่ใช่น้ำมันเบนซินนะเป็นไอ นะครับมันเป็นไอ นะครับไอมาจากไหนล่ะนี่ไง ระเบิดป้าข้างใต้นี่ไง อัดให้เกิดแรงดันและภูมิสูงอุณหภูมิก็ทำให้เบนซินกลายเป็นก๊าซ โอเคนะนี่แหละนะครับที่มันติดไฟได้ โอเคนะแล้วการระเบิดก็ดันให้สูบที่ลงส่งน้ำไปก้านไปเพราะเหวี่ยงไปใช้งานข้างล่างก็อัดไอดีเพราะเหวี่ยง ให้ไปจ่อที่ไหนครับจ่อที่ช่องส่งไอดี เมื่อส่งขึ้นที่ต่อ มาถึงเส้นก่อนศูนย์แต่ล่างที่หนึ่ง เห็นไหม exhaust port open เห็นไหมนั่นคือการเริ่มต้นของการคาย เห็นไหมนี่นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ ไอเสียออกไปเองเห็นไหมช่วงนี้ นะครับมาถึงเส้นที่สองเมื่อไหร่เป็นไงครับ ลูกสูบเปิดช่อง ไอ ดี ด้วยช่องส่งอ่ะด้านข้างด้านข้างเสื้อสูบอ่ะ เพราะอากาศกับน้ำมันก็นี่นะมีแรงดันเยอะนี่ ลูกสูบเปิดเวลาพัดฟืดขึ้นไปเลยนะครับ เห็นไหมส่งออกไปพร้อมกับไอเสียเนี่ยออกไปออกไปออกไปพร้อมไอเสีย จนถึงเส้นหลังสุดล่างเส้นหนึ่ง ลูกสูบที่ขึ้นปิดนะครับ ปิดช่อง เนี่ยส่งไอดีนะ เพราะฉะนั้นช่วงส่งไอดีขึ้นไปบนก็สิ้นสุดละเพราะสูบมันปิดแล้วนี่ โอเคนะเพราะมันก็จะเหลืออะไรครับลูกสูบที่ต่อแต่ช่องมันสิ้นสุดแล้วการส่งไอดีขึ้นไป มันก็อยู่ก็ขึ้นที่อัดไอเสียที่ตกค้างออกไปอีกนิดนึง แล้วจึงไปปิดอะไรครับ ไปปิดช่องไอเสีย เมื่อปิดช่องเสียเมื่อไหร่นั่นคือการเริ่มต้นของการอัดมันก็วนมาลูปซ้ายล่างใหม่ นี่แหละมันจะวนเวียนอย่างนี้แหละที่จังหวะเวลาที่มันรันเวลาที่มันติดเครื่อง โอเคนะนี่หลักการของยนต์ที่เป็นอ่านะสองจังหวะ